วันนี้เราจะมาสอนวิธีใช้เครนยกเครื่องกันนะครับ หลักๆเนี่ยเครนยกเครื่องจะมี ขานี้สามารถยกปุ๊บให้มันพับขึ้นมาได้เวลาเก็บนะครับ อันนี้ตัวโช้คเนี่ย มีวาล์วคลายตรงนี้เพื่อให้เครื่องมันลง แล้วหลักๆก็คือจะมี แท่งตรงนี้สามารถยืดได้ตั้งแต่อันนี้ครึ่งตัน1ตัน ตันครึ่ง2ตัน อันนี้คือแม็กซิมัมนะครับ วิธีใช้ก็คือหาเนี่ยที่โซ่ใช้อะไรมาแขวนปุ๊บเสร็จแล้วก็หา อันนี้ยอดฮิตก็คือ belt รถยนต์ ตัดไว้เยอะๆนะครับ มันได้ใช้แน่นอนเชียงกงเขาใช้กันมานาน หลังจากนั้นก็ยก รอแรงครับนี่ ตัวนี้ผมซื้อเป็นแบบ second hand มา ก็ ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนใหญ่ผมจะ เน้นก็คือใช้ตัวขาลอก แบบอย่างนี้แบบเก่า ซึ่งมันลำบากผมก็เลยยอมซื้ออันนี้มาเป็นมือสองก็โอเคครับ ก็ตอนไปซื้อกันเนี่ย ไปลองหน่อยว่ายกปุ๊บขึ้นเนี่ยโช้คปุ๊บหนึ่งทีเครื่องขึ้นแค่นี้ นี่นะครับ เนี่ย เครื่องต้องขึ้นอย่างน้อยทีละนิ้วไม่งั้นปั๊มกันเหนื่อย เนี่ย วิธีดูเช็คก็คือยิ่งโช้คเท่าไหร่มันก็ต้องยิ่งขึ้น เห็นไหมครับ ก็ใช้ง่ายครับตัวนี้เวลาพับเก็บก็คือคลายลงสุดแล้วก็ดันเสาเข้ามาเดี๋ยวถ่ายตอนเก็บให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ตอนนี้ยกสูงเกือบสุดแล้วนะครับ เนี่ยเครื่องลอยจากพื้นเนี่ยอย่างน้อยต้องมีประมาณ1.50 เมตร เพียงพอครับกระบะยกสูงยกเครื่องขึ้นสบายเดี๋ยวเอาเครื่องช้อนให้ดูพับขาให้ดูกันนะครับ พอถอดสลักจากช่องนี้ปุ๊บมาใส่ช่อง แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็มาใส่ช่องนี้เนี่ย ล้อมันจะไม่พับลงมาเห็นไหม มันจะอยู่อย่างนี้ ปึ๊บ แล้วตัวสลักนี่ก็ถอยกลับสุดนะครับ หลังจากนั้นก็คลายโช้คนี่นะครับ หลังจากนั้นก็คลายโช้คช้าๆให้มันลง ปึ๊บ อย่าหมุนเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดซีลมันซึม เดี๋ยวมันจะ รั่วออกมาตรงนี้ มืดนิดนึง เนี่ยค่อยๆให้มันลงปื๊ดลงมา แค่นี้ครับ ใช้งานง่าย เก็บเรียบร้อยครับ พอตอนมันลงสุดปุ๊บปิดวาล์วให้แน่น แล้วก็จบนะครับ ใช้งานแค่นี้ไม่ยาก ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้ว เก็บขนาดเล็กลงเยอะครับ เรียบร้อยครับ วิธีการใช้เบื้องต้นนะครับ ของเครนยกเครื่องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JOe_life 888 เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ